สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ รุ้งพาลุย Channel ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาเอาพามาชมนะคะ เป็นตัว ดี บี แอล นะคะ Stormtrak นะคะ รุ่นยอดนิยมอีกแล้วนะคะ เพราะว่าตัวนี้ขายดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าลงคลิปไปกี่รอบนะคะ ก็คนติดตามคนดูเยอะมากๆเลยนะคะ ลุงก็จะอาจจะแบบอัปเดตให้นะคะ เพราะว่าคลิปบางทีมันลงมาอยู่ท้ายท้ายคลิปแล้วจะไม่เห็นนะคะ ลุงก็เลยมาอัพให้เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นคันสีส้มค่ะไฟเป็น matrix นะคะ ตัวนี้ก็จะมีทั้งขับสองและขับสี่ในรุ่นของ Stormtrak นั่นเองนะคะ ราคาขับสองอยู่ที่หนึ่งล้านนะคะ สองแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาทค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นขับสี่จะอยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสน <laughs> ไม่ใช่หนึ่งล้านเท่าไหร่หนึ่งล้านสามแสนนะคะ เก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ อันนี้ไปเอเวอเรสต์เรียบร้อยแล้วนะคะล้านสองกับล้านสามค่ะล้านสามเก้าเก้ากับล้านสองเจ็ดหกนะคะ ราคาก็ต่างกันประมาณแสนกว่าบาทนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าชอบนะคะ มันต่างกันในเรื่องของเกียร์นะคะ ไม่ใช่อ่าไม่ใช่เกียร์ เรื่องของระบบการขับขี่มากกว่า เพราะว่าในตัวท็อปอะค่ะมันจะเป็นขับสี่เท่านั้นเองนะคะสำหรับการตกแต่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านนอกนะคะ แล้วก็ด้านในนะคะล้อแม็กก็เหมือนกันหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ e-shifter ด้วยนะคะ ไฟหน้า matrix ด้วยได้ไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวรุ้งพาชมค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวรุ้งจะพาชมรอบคันอีกหนึ่งรอบนะคะ ดูทีไรก็ไม่เบื่อนะคะ ดูได้ตลอดเลยนะคะสำหรับนะคะ ดี บี แอล Stormtrak นะคะ สองพันยี่สิบสาม ของเรานะคะ ตัวนี้โฉมใหม่ล่าสุดนะคะ ที่เพิ่งเปิดตัวมาเมื่อเดือนเมษาหรือว่าตัวตอนมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมาเท่านั้นเองนะคะ ยอดจองนะคะถล่มทลายนะคะ ส่งส่งมอบไปเยอะมากๆเลยนะคะ รถผลิตแทบแทบไม่ทันแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นรถที่เราเอาไว้โชว์ให้ลูกค้าดูนะคะ เพราะว่าบางคนนะคะ เห็นจากใน เขาเรียกอะไรนะโซเชียลนะคะ ก็จะไม่เห็นตัวจริงนะคะ เราเลยเก็บไว้ให้หนึ่งคันนะคะ เพื่อให้ลูกค้ามาดูที่โชว์รูมนะคะอ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวมีทั้งขับสองและขับสี่แล้วกันนะ อันนี้ลุงต้องบอกเลยว่าตัวนี่นะคะ เดี๋ยวพามาชมนี่ตัวสเปครถนะคะนี่อืมเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เหมือนกันค่ะ ตัวนี้ สองร้อยสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรค่ะ เป็นไบเทอร์โบหรือว่าโบคู่นั่นเองนะคะ หน้าตาเขาก็จะหล่อเหลาเอาการกว่ารุ่นอื่นๆเลยนะคะ ในเรื่องของทั้ง roll bar นะคะ sport bar ราวหลังคา ล้อแม็กนะคะ signature ของเขากิมมิคตัวรถเขาค่อนข้างที่จะล้นมามากๆเลยจากโรงงานนะคะ เรียกได้ว่าไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวรุ้งพาชมตั้งแต่ด้านหน้าเลยอ่ะไฟหน้าเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี นะคะ ที่สามารถปรับองศาได้อัตโนมัติค่ะ ไฟลูกแก้วสองลูกนี้นะคะ ปรับลดลำแสงได้อัตโนมัติด้วยนะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นไฟ เอ ยู เอ็กซ์ Lamp ค่ะ ตัวนี้ทำงานควบคู่กับตัวไฟสูง หรือว่าเรียกว่าตัวสปอตไลท์นั่นเองนะคะ ตอบโจทย์มากๆ เวลาเราใช้ความเขาเรียกอะไรนะ เข้าแบบที่มืดไปแคมปิ้งสายออฟโรดสายอะไรพวกนี้ค่ะ ไฟตรงนี้ค่ะ เป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ เพราะว่ากลางคืนค่อนข้างที่จะมืด ถ้ามืดก็คือมืดจริงๆ มืดแบบมองไม่เห็นทางอ่ะ อ่า อันนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับตัวกระจังด้านหน้านะคะ การตกแต่งของเขาจะเป็นโทนสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งตอบโจทย์ในสายแบบเขาเรียกนะดุดัน ชอบแบบความดุดัน ชอบสายลุยสายสายแบบ เข้มๆแบบนี้นะคะ จัดให้เลยนะคะ ด้านบนค่ะ เพิ่มเติมมาด้วยอะคริลิกสีดำแบบนี้นะคะ หล่อเหลาเลยเนาะ ตัวรังผึ้งค่ะ ขยับลงมาดูนะคะ เขาจะมีความเรียกว่าเอาเขาเรียกอะไรนะกิมมิคของตัวรถอะนี่โดดเด่นมากๆเลยนะคะ ไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใครนะคะ การออกแบบของเขาดีไซน์ของเขานะคะ ต่างจากในรุ่นของ Wildtrak แน่นอน แล้วก็ต่างจาก ในรุ่นของ Raptor นะคะ ตัวนี้นะคะตัวโลโก้ที่มาจากโรงงานค่ะ เป็นสีทองนะคะ แล้วก็ตัดสีดำนะคะ แล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาอันนี้มีให้เหมือนกันเลยนะคะ พร้อมที่ฉีดทำความสะอาด ตัวนี้ก็ช่วยระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องค่ะ เป็นรังผึ้งนะคะ ด้านล่างค่ะช่องอินเตอร์คูลเลอร์นะคะ แล้วก็กล่องเรดาร์นะคะ ให้มาเรียบร้อยเลยนะคะ การตกแต่งด้านกันชนด้านหน้าจะเป็นสีโครเมียมค่ะ ไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ แปรผันตามการเหยียบคันเร่งนะคะ นั่นเองนะคะ ไม่ใช่การเหยียบคันเร่ง การหักพวงมาลัยเนาะ แล้วก็ไฟหน้านะคะ อย่างที่ลุงบอกไปนะคะ การ ความเข้มข้นของแสงนะคะ ก็จะอยู่กับการเหยียบคันเร่งนะคะ การใช้ความเร็วของตัวรถด้วยนะคะ อ่าเป็นยังไงบ้าง นี่เฉพาะด้านหน้านะคะ ลืมบอกไปว่าเซ็นเซอร์เรามีให้นะคะ สี่จุดนะคะ หน้า สี่ จุด ท้าย สี่ จุดนะคะ มี blind spot ด้านข้างทั้งสองข้างนะคะ ไว้แจ้งเตือนเรา เวลารถเข้าจากด้านหลังนั่นเองนะคะ อ่า ว่าจะทำคลิปสั้นๆนี่ลอกข้างหน้าไป ห้า นาทีแล้วนะคะ <laughs> โอเคไปอันนี้คือด้านหน้าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันนะคะ ตัว signature ของเขาก็คือล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ ที่ใครๆก็อยากได้นะคะ ถามว่าถ้าเอาตัว Wildtrak มา turn มาตัวอื่นมา turn นะ ต่อเลยค่ะ ต่อคิวเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ราคาแม็กพุ่งปี๊ดนะคะ สูงทะยานขึ้นไปจนถึงอตอนนี้นะราคาอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน นะคะ แม็กตัวนี้นะ นี่ราคา turn Wildtrak นะ อันนี้คือราคาทุนๆเลยอะแล้วถ้าลูกค้าไปซื้อใส่เพิ่มเติมอันนี้ไม่รู้ถ้าใครได้ถูกกว่านี้บอกด้วยนะคะอ่ะซีรีส์ยางจะเป็น สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะกู๊ดเยียร์จากโรงงานเลยกิมมิคของเขาจะเป็นตัวสีแดงๆตรงเนี้ย อ่ะเนี่ยค่ะ อันนี้เวลาเขาขับนะคะ หรือว่าล้อหมุนอะเอาง่ายๆเลยเขาจะเป็นแบบใบพัดอะสวยๆอะหล่อๆอะต้องลองนะคะ ดูในดูในคลิปบางทีไม่เห็นชัดต้องมาดูบนท้องถนนนะคะอ่ะช่วงล่างนะคะจะเป็น สองจุดศูนย์ monotube ค่ะ ปีกนกแบบอิสระสองชั้นนะคะ เสริมเหล็กกันโคลงที่ระบายความร้อนมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้เป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะคะอ่ะถ้าเป็นขับสี่ก็จะเป็น diff lock ไฟฟ้าด้านหลังด้วยเรียบร้อยเลยนะคะ ตัวแก้มข้างค่ะระบายความร้อนนะคะนี่นะคะ การตกแต่งก็จะเป็น โทนสีดำเงาทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจกนะคะ อ่าตัวนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับกล้อง สามร้อย ที่ลุงบอกนะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาต้องพูดให้จบเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะอ่าเป็นสีส้ม การตกแต่งเป็นโทนดำค่ะ ตัว blind spot นะคะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ จะเป็นการแจ้งเตือนนะคะ ที่รถรถที่มาจากด้านหลังนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ จะมีไฟสีส้มแจ้งเตือนตรงนี้นะคะทำงานควบคู่กับตัวไฟท้าย แอล อี ดี ของเรานั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือหน้าตาของเขานะคะ ด้านข้างที่เราเห็นก็จะเป็นโลโก้นะคะ เป็นตัวอะคริลิก Stormtrak ที่มาจากโรงงานค่ะ บันไดนะคะ ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ จากตัวเดิมอ่ะแล้วมาดูที่มือจับค่ะ เป็น smart keyless นะคะ อ่ะขยับมาที่ด้านบนค่ะ ราวหลังคาค่ะ ตัวนี้ก็สามารถปรับใช้งานได้นะคะ เป็นแบบไขว้ที่เขาไขว้อยู่แบบนี้ อันนี้คือเป็น rack หลังคาได้นะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ ถ้าขณะรถจอดหยุดนิ่งนะคะอรองรับน้ำหนักได้ประมาณ แปดสิบกิโลนะคะ อ่า แล้วก็ roll bar หรือว่า sport bar ด้านหลังนั่นเองนะคะ ตัวนี้ปรับได้ ห้า step ค่ะ ตกแต่งเป็นโทนสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถใส่ roll bar เอ้ยใส่ roller shutter ได้นะคะ roll bar กับ roller shutter เป็นคนอ่าการใช้งานคนละอย่างกันนะคะ แล้วก็คนคนละรางกันนะคะ roller shutter จะติดด้านล่างนะ ตัว roll bar จะอยู่ด้านบนนะคะ ตัวนี้เขาติดตั้งมาจากโรงงานอย่างที่ลุงบอกไปนะคะ ราคาอยู่ที่แสนกว่าบาทนะคะ ใครที่อยากจะติดตั้งสั่งมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจองให้นะคะ แล้วก็เติมดีเซลได้ค่ะ บี เจ็ด เติมได้นะคะ ช่วงล่างก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ แชสซีที่มีขนาดใหญ่ใหญ่มากๆนะคะ จากเดิมนะคะ แล้วก็โช้คแบบไขว้นะคะแหนบนะคะ เรียงกันอยู่ด้านข้างตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ล้ออะไหล่นะคะ อ่าบันไดท้ายมีให้เรียบร้อยส่วนตัวสติกเกอร์นะคะ สามารถเพิ่มเติมจากนี้ได้ใครอยากได้แบบเยอะๆนะคะ ก็ใส่มาเลยนะคะ หรือว่าใครอยากได้เบาๆแบบนี้ก็ใส่มานะคะสำหรับไฟท้ายนะคะเป็น แอล อี ดี แบบเต็มระบบค่ะ อ่าตัวนี้นะคะหล่อมากๆเลยเนาะกันชนท้ายค่ะมีมาพร้อมเซ็นเซอร์นะคะ นี่ นับก่อนมีกี่จุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทำไมลุงนับได้หกจุดนับได้เท่ากันปะ กันชนท้ายนับได้หกจุดนะ เดี๋ยวเรากลับไปดูด้านหน้าอีกรอบหนึ่ง <laughs> ด้านหน้ามีกี่จุด อ่าด้านหน้านะคะ ด้านหน้าด้านหน้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ข้างหน้าหกข้างหลังหกนะคะ เราเข้าใจผิดแล้วนะคะอ่าอันนี้พามาดูพร้อมกันเลยนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้า หก จุดนะคะ ด้านหลัง หก จุดนะคะ ทั้งหมดก็เป็น สิบสอง นะคะ บวก blind spot ด้านข้างอีก สอง จุดนะคะ ที่กระจกมองข้างซ้ายและขวานะคะ blind spot ทำงานตรงนี้ด้วยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ตรงไฟท้ายนะคะสำหรับตัวนี้เป็นขับ สี่ ค่ะ โหมดการขับ สี่ four low four high มีให้เรียบร้อย ฝาท้ายเป็น Easy Lift นะคะ หรือว่าฝาท้ายผ่อนแรง เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ ตัวเขาเรียกอะไร liner <laughs> ติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยเลยนะคะ ดูนะคะ งานเขาจะเนี้ยบละเอียดมากๆเลยนะคะ ด้านข้างจะมีช่องชาร์จไฟให้สองช่องเห็นไหมอ่านะคะ ชาร์จไฟบ้านได้นะคะ แต่ว่าตรงนี้แนะนำลูกค้านะคะ เวลาใช้ดูกำลังนิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะ เขาจะมีแจ้งนะคะ สิบสอง โวลต์นะคะ สี่ร้อย วัตต์นะคะ ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่เกินนี้นะคะอ่า นี่นะคะ แต่นะคะสายแคมปิ้งสายที่แบบสายลุยสายตั้งแคมป์อะไรพวกนี้นะคะ สามารถเสริมแบตเตอรี่สำรองได้อีกหนึ่งลูกนะคะ ติดต่อที่ศูนย์บริการนะคะ เพื่อนี่ค่ะให้ช่างเขาแนะนำก่อนว่าติดตั้งตรงไหนเพิ่มได้เท่าไหร่นะคะ ฝาท้ายนะคะเป็นแบบผ่อนแรงนะคะ นี่ปิดมือเดียวได้เลยนะคะ ตรงนี้สามารถล็อกได้ด้วยไฟเบรกตรงที่สามมีให้เรียบร้อยค่ะ กล้องกะระยะจอทำงานควบคู่กับจอด้านใน สิบสอง นิ้วนะคะ เดี๋ยวลุงจะพาไปชมอ่าตรงนี้นะคะ ด้านท้ายนะคะ เราก็ดูไปหมดแล้วนะคะ ด้านหน้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ ว่าความคุ้มค่าในรุ่นของ Stormtrak ของเรานะคะ ตอบโจทย์เรามากแค่ไหนนะคะอ่าอันนี้ภายในค่ะ มีการตกแต่งที่จะเป็นแบบสีดำนะคะ แล้วก็สลับแดงนะคะ ในเรื่องรุ่นของ Stormtrak เป็น signature ของเขานะคะ คล้ายๆกับตัว Wildtrak นั่นเองที่ Wildtrak เขาจะเป็นแบบสีเหลืองอะเนาะ เหลืองๆส้มๆอะเนาะ แต่ Stormtrak ของเรานี่คือสีแดงนะคะ เริ่มจากเบาะเลยนะคะ เบาะดำเดินด้ายแดง Stormtrak นะคะ นี่นะคะ ปั๊มลงไปเลย เบาะนั่งนะคะ ดูการแต่งการออกแบบนะคะ ดีไซน์ออกมานะคะ มีความหรูหราแพงนะคะ แล้วก็ดูแบบนั่งสบายอ่ะอ่าเป็นคู่หน้าไฟฟ้าด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นกำมะหยี่ค่ะ ถ้าดูใกล้ๆนะคะ อันนี้ไปสิบนาทีแล้วนะคะ ลุงบอกว่าจะรีวิวนิดเดียวนะคะ <laughs> ตรงนี้เป็นกำมะหยี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเป็นหนังแท้ๆนะคะทำความสะอาดง่ายค่ะ แล้วก็นั่งสบายด้วยเนาะอ่ะเราขยับมาที่หน้าจอนะคะ หน้าจอจะเป็น สิบสอง นิ้วนะคะ อ่านี่เขาจะมีข้อมูลบอกให้ด้วยนะคะ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ หก โหมดการขับขี่ ตัวนี้ Wireless Charger มีให้เรียบร้อยนะคะ ช่องชาร์จไฟมีให้ สอง ช่องนะคะ แล้วก็แอร์แยกซ้ายขวาได้นะคะ Sync โฟร์ เอ นะคะ สามารถเชื่อมต่อ Ford Pass มาใช้งานนะคะ ได้ทั้ง Android Auto Apple CarPlay นะคะ เกียร์เป็น e-shifter นะคะ ตัวนี้ช่วยเขาเรียกอะไรช่วยจอดใช้เป็นระบบช่วยจอดนะคะ เป็นเกียร์ไฟฟ้านี่สามารถเข้าช่องนะคะ จอดเทียบได้นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ช่องนะคะ วางของสองช่องตรงนี้ วางแก้ว <laughs> เบรกมือไฟฟ้านะคะ ออโต้โฮนะคะ Stop and Go นะคะ ตัวนี้ก็ปุ่มนะคะ โหมดการขับขี่ที่บอกไปนะคะ หก โหมดนะคะ ทำงานควบคู่กับหน้าจอหลังพวงมาลัยตัวนี้นะคะ สามารถนะคะ แจ้งเดี๋ยวเรากดก่อน แบตหมด วันนั้นดูไปแล้วแบตหมดทีนึงแล้วเนาะ หน้าจอด้านหลังค่ะ จะแสดงผลการใช้งานของรถทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะโหมดการขับขี่ ไม่ว่าจะโหมดประหยัดนะคะ โหมดลากจูง หรือว่าโหมดต่างๆทั้งหมด หก โหมดนั่นเองนะคะ โหมดสปอร์ตก็มีนะคะ การแจ้งเตือนนะคะ จะเป็นภาษาไทยนะคะ ภาพสีภาษาไทยใช้งานง่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคาดเข็มขัดนะคะ ปิดประตูไม่สนิทนะคะไมล์กิโลนะคะ ทั้งหมดเลยจะแจ้งเตือนตรงนี้นะคะ ส่วนฝั่งซ้ายมือนะคะ Adaptive Cruise Control นะคะ ตัวนี้ก็สามารถล็อกความเร็วนะคะ ตามรถคันหน้าได้นะคะ ถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะคะ ตัวนี้ในเรื่องของ Stop and Go นะคะ ในเรื่องของ Lane Keeping Lane Centering นะคะ รักษารถให้อยู่ในเลนนะคะ ป้องกันรถออกนอกเลนนะคะ ช่วยเบรกด้านหน้า ช่วยเบรกด้านท้าย เราใส่มาให้ครบหมดแล้วในเรื่องของตัว Stormtrak นั่นเองนะคะ คอแห้ง <laughs> ไม่หมดนะคะ ยังไม่หมดนี่คอแห้งแล้วนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้าปรับได้สี่ระดับค่ะ ปรับจากตรงไหนด้านล่างเลยนะคะ ด้านหลังนี่นะคะ ปรับได้นะคะ แล้วก็ฝั่งขวามือนะคะ ควบคุมหน้าจอหลังพวงมาลัย ตัวนี้ก็เป็นหนังกลับแบบนี้เลยนะคะ จับถนัดมือมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ อ่าแล้วก็แผงไฟหน้านะคะ เปิดปิดอัตโนมัติค่ะ แผงที่ปัดน้ำฝนทำงานอัตโนมัติเช่นกันนะคะ ตัวนี้ก็เป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ แผงประตูทั้งหมดนะคะ เบาะคู่หน้าเนาะ อ่ะ อันนี้คร่าวๆค่ะ สั้นๆนะคะ รอบไปสิบห้านาทีแล้วเนาะ อ่ะ โอเคค่ะ พาชมรอบคันกันไปแล้วนะคะ กับตัว Stormtrak นั่นเองนะคะ เมื่อกี้นะคะ ลุงจริงๆลุงถ่ายจบไปแล้วนะ แต่ว่าลุงลืมเปิดไมค์นะคะ <laughs> ก็มาใส่ให้อีกรอบนึงนะคะ ฝากโปรโมชั่นท้ายคลิปไว้แบบสั้นๆแล้วกันนะคะ ก็จะมีดอกเบี้ยพิเศษนะคะ หนึ่งจุดเก้าเก้า นะคะ ไม่มีเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้ confirm นะคะ ใครที่ได้ที่ไหนมาฝากจองด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าที่บอกว่าได้ส่วนลดมาเยอะมากๆเลยนะคะ เอาข้อเสนอหรือว่าเอาเงื่อนไขที่ได้มานะคะ ส่งมานะคะ เดี๋ยวลุงขอดูนิดนึงนะคะ ว่าได้เงื่อนไขมายังไง ราคารถเท่าไหร่ ผ่อนงวดแล้วเท่าไหร่ ดอกเบี้ยเท่าไหร่ เอามาคุยกันก่อนนะคะะเพราะว่า เงื่อนไขหรือว่าข้อเสนอหรือว่าแคมเปญหรือว่างบนะคะ อยู่ใกล้เคียงกันมากทุกโชว์รูมอยู่แล้วนะคะ ทั่วประเทศเลยนะคะ เราก็จะมาวัดกันตรงที่ลูกค้าสะดวกตรงไหน ลูกค้าโอเคตรงไหน ลูกค้าชอบเซลล์ท่านไหนนะคะ อันนี้ก็คือจุดขายเลยนะคะสำหรับของลุงนะคะ ลุงเน้นบริการหลังการขายค่ะลองเข้าไปดูในคลิปได้นะคะ จะมีลูกค้านะคะที่ออกรถไปแล้วมาคอมเมนต์ให้นะคะ แล้วก็มาติดตามอยู่ตลอดนะคะ ตอนนี้คนติดตามอยู่ประมาณเกือบ สามพัน แล้วนะคะสำหรับช่อง YouTube ที่เปิดมาแค่หนึ่งปีนะคะ แล้วก็ คลิปทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมด แปดร้อย กว่าคลิปแล้วนะคะ ก็ยังไงฝากพี่ พี เอฟ ซี นะคะ หรือว่าใครที่แวะเข้ามาแต่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับนะคะใครที่มองรถคู่ใจนะคะ เอาแบบว่าซื้อแล้วจบเลยนะคะ ก็ข้ามขั้นตัว Wildtrak ขึ้นมาก็จะเป็นตัว Stormtrak เลยนะคะ แนะนำคันนี้เลยก็คือซื้อทีเดียวจบนะคะ ทั้งชุดแต่งนะคะ ทั้งแบบสมรรถนะการขับขี่นะคะ คือจบเลยนะคะ มีทั้งขับสองและขับสี่อย่างที่บอกเลยนะคะ ใครนะคะที่ยังไม่เห็นรถตัวจริงนะคะ นัดหมายเข้ามาที่ศูนย์บริการนะคะ หรือว่าเข้ามาที่โชว์รูมได้เลยนะคะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหกเก้า แปดเก้าเก้าเก้า ก็จะมีลุงคอยดูแลให้นะคะสำหรับใครที่มองหารุ่นอื่นเราก็มีให้เช่นกันนะคะ วันนี้ลุงก็ฝากคลิปเป็นตัว ดี บี แอล Stormtrak คันนี้ไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมค่ะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันคลิปต่อไปด้วย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ